เรามาต่อกันเรื่องทัวร์ลงดีกว่าวันนี้เป็นกระแสในโซเชียลมาก
หดหู่มาก
ใช่คุณน้องบิว
ถ้าเกิดใครดูคลิปนะแต่เป๊กอะไม่กล้าดูเขาบอกว่าใครที่ดูคลิปแบบโหน้ำตาร่วงทุกคน
อ่า เรามีคลิปเปิดให้ดูหรือเปล่า
เฮ้ย
เป็นคลิปของคนรักสุนัขต้องดูแล้วเจ็บปวดหัวใจนะครับก็เป็นภาพ
อ่ะ อืม
ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ถือกล่องขนมเนี่ยอ่านะครับแล้วก็บอกว่าคุยกับหมาตัวเองนี่ใช่ไหมที่มึงขโมยกินน่ะ
อืม
อ่าหมาไซบีเรียนเนี่ยหน้าตาน่าสงสารก็แบบทำหน้าเศร้าๆเสร็จแล้วคุณผู้หญิงท่านนี้ก็ไปหยิบ
อืม
น้ำร้อนมานะครับแล้วก็ลาด
อ่ะเรามีภาพนิ่งให้นะอืม
ลาดใส่เจ้าหมาตัวนี้นะครับทำให้น้องหมาตัวนี้มันดิ้นพล่านนะเพราะว่าหนังเหนิงขนหลุดนะครับขนพองกันหมดเนี่ยนะครับ
โอ้ ย จะร้องไห้
ดิ้นพล่านร้องด้วยความโหยหวนด้วยความเจ็บปวดนะครับเนี่ยแหละฮะก็เลยทำให้คนที่เห็นคลิปนี้เกิดอาการแบบไม่พอใจแล้วก็อยากจะรู้ว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงได้ใจร้ายแถมคนนี้ยังเป็นคนถ่ายเองโพสต์คลิปลงใน
สงสาร
Facebook ของตัวเองอีก
จิตใจคืออะไรงงมาก
นะครับแล้วก็มีคนติดตามเพจนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าติดตามดูน้องหมาของบ้านนี้มาตลอดนะครับเนี่ยนะครับดูแล้วแบบน่าสงสารมากๆแล้วผู้หญิงใจร้ายคนนี้ก็ชื่อคุณบิว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นก็นี่แหละฮะ เขาบอกว่า มีมีประเด็นต่อว่าทะเลาะกับสามีหรือเปล่าเลยเอามาลงกับสุนัข
อ่าฮะ
เออเนี่ยแหละฮะ โอ้โห
โอ้ยงานนี้นะคุณผู้ชมบอกได้เลยนะว่า อันนี้เหรอคือหน้าเขาเหรอ
อ่า
เจ้าของเก่าเนี่ยเหรอแล้วตัวเขาก็ท้องอยู่ถูกปะคะ โอ้แล้วหมาก็ท้องด้วย
เออเนี่ย ตอนนี้คุณบิวคลอดแล้ว เออแล้วน้องหมาเนี่ยชื่อหมวยเล็กน้องหมาก็มีตั้งท้องอยู่เหมือนกัน
ใช่
ซึ่งตอนนี้กำลังจะคลอดเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังนะแต่แต่ว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะคะเพราะว่าอะไรไหมชาวเน็ตเนี่ยเขาก็ไปขุดไทม์ไลน์ว่าอ้าวทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงใจร้ายจังใจยักษ์ใจมารจังนะคะจนทราบว่าหมวยเล็กเนี่ยนะคะน้องหมาเนี่ยนะคะอายุประมาณสี่ขวบนะกำลังตั้งท้องได้ประมาณสี่สิบห้าวันนะคะหมวยเล็กอาศัยอยู่ที่สมุทรปราการค่ะโดยอยู่กับคู่สามีภรรยาก็คือคุณบิวผู้หญิงใจร้ายเนี่ยนะคะแฟนชื่อคุณบอยซึ่งคุณบิวเองเนี่ยกำลังตั้งท้องได้สามเดือนนะคะนอกจากหมวยเล็กแล้วก็ยังมีไซบีเรียนตัวอื่นๆอีกสามตัวเมื่อก่อนเนี่ยคุณบิวก็โพสต์ความน่ารักของน้องน้องหมาที่อยู่ในบ้านเนี่ยอยู่บ่อยๆเขาก็เป็นหมาที่เขาเอาลงโซเชียลนั่นแหละสมัยก่อนเขาก็โพสต์ความน่ารักของหมาอะไรแบบนี้จนเพื่อนๆใน
อ่ามามา เออ
Facebook หลายคนก็อ้าวเป็นแฟนคลับเป็นด้อมหมาไป
อ่า
เป็นด้อมไซบีเรียนไปนะคะแต่อยู่ๆค่ะวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาด้านคุณสามีคุณบอยโพสต์หาบ้านใหม่ให้กับหมวยเล็กโดยทิ้งท้ายแคปชั่นว่างดให้เหตุผล
อืม
นะคะต่อมาค่ะหมวยเล็กก็ได้บ้านอย่างรวดเร็วนะคะหมวยเล็กนี่คือน้องหมาที่ถูกราดน้ำร้อนนะคุณผู้ชมโดยเจ้าของใหม่ที่อยากรับไปเลี้ยงเนี่ยนะคะรับน้องหมวยเล็กเนี่ยชื่อคุณนิวนะคะคุณนิวได้โทรคุยกับสามีนะคะตัวผู้ชายนะคุณบอยเจ้าของหมาเดิมนะคะและทราบว่าหมวยเล็กเนี่ยถูกน้ำร้อนราดแต่คุณบอยไม่ได้บอกสาเหตุว่าเอ้าทำไมถึงโดนราดเขาไม่ได้เล่าให้ฟัง
อ่า อืม
คุณบอยขับรถค่ะ พาน้องไซบีเรียนนะคะน้องหมวยเล็กไปส่งที่เขาใหญ่เพราะว่าตอนนั้นน่ะคุณนิวเขาเที่ยวเขาใหญ่อยู่พอดีแต่จริงๆอ่ะบ้านคุณนิวเองที่จะรับน้องหมาไปเนี่ยเขาอยู่หนองบัวลำพูพอตอนคุณนิวพบน้องเฮ้ยเขาก็เห็นแล้วทำไมมีแผลเวอะหวะก็รีบพาน้องไปหาหมอก่อนเลยแผลยังสดมากนะคือหนังถลอกขนหลุดไปเลยนะคะ
อ่า หนังต้องพองอ่ะ
ค่ะต่อมาคุณนิวเขาก็เลยเปลี่ยนชื่อจากหมวยเล็กเนี่ยให้เป็นเล็กเฉยๆแต่ว่าตอนนี้เขาก็เรียกกันน้องเล็กน้องเล็กกันนะคะแล้วก็เลี้ยงไว้คู่กับหมาที่เขามีอยู่แล้วชื่อน้องอัลฟาแล้วตอนนี้
ครับ
น้องเล็กเนี่ยน้องหมานะคะที่ว่าท้องอยู่เนี่ย
อ่า ครับ
ตอนนี้อยู่ที่คลินิกแล้วอยู่กับคุณนิวซึ่งเป็นเจ้าของใหม่มีแนวโน้มว่าจะคลอดลูก
อ่าคือตอนแรกเนี่ยเราได้นัดคุณนิวว่าจะมาคุยกันอัปเดตเรื่องน้องหมาน้องเล็กๆเนี่ยแต่ตอนนี้เหมือนกับเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลสัตว์อยู่
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็เลยไม่สามารถจะมาเมาส์กับพวกเราได้
แล้วเขาก็ใจคอไม่ดีว่าเอ้ยหมาจะคลอดลูกแล้วมีความภาวะพะวงอะไรเงี้ยก็ส่งกำลังใจไปให้ด้วยแล้วกันนะคะทั้งคุณนิวนะเจ้าของหมาแล้วก็น้องเล็กๆด้วยนะคะ
เออ ครับผม
น่ารัก ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง